คำกล่าวของคนที่มีความสุขโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์เขากล่าวไว้ว่า คนที่ฉลาดจะรู้สึกไวกว่าคนทั่วไป ส่วนคนที่มีปัญญาจะอยู่ห่างไกลจากความวิตกกังวลถึงขั้นไม่ยินดีในสิ่งที่ได้ ไม่ยินร้ายในสิ่งที่เสีย คนที่มีปัญญาจะกินได้และนอนหลับ คนที่มีความฉลาดมักจะอายุสั้น ส่วนคนที่มีสติปัญญาจะไร้ทุกข์ไร้กังวล จึงจะมีอายุที่ยืนยาวกว่า คนที่ฉลาดต้องการเปลี่ยนคนอื่นให้เป็นไปตามสิ่งที่ตัวเองต้องการ ส่วนคนที่มีปัญญาจะปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ ดังนั้นเมื่อเราเข้าไปอยู่ใกล้คนที่ฉลาด เราจะรู้สึกเครียดและกดดัน แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ใกล้กับคนที่มีสติปัญญา จะรู้สึกว่าผ่อนคลายและเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด คนที่ฉลาดมักจะมาจากกรรมพันธุ์ จากบิดามารดา หรือเผ่าพันธุ์ตัวเองที่เป็นคนกำหนดมา ส่วนคนที่มีปัญญาจะมีมาจากความเพียร ความอุตสาหะ และการฝึกฝน คนที่ฉลาดมีความรู้มาก คนที่มีปัญญาจะมาจากการมีวัฒนธรรมที่ดี แต่กลับกันเมื่อเรามีความรู้มาก เราก็ยิ่งฉลาดมาก แต่คนที่มีวัฒนธรรมยิ่งมีมาก ก็ยิ่งเกิดปัญญามากเหมือนกัน ความฉลาดเกิดจากหูได้ยิน ตาได้เห็น ส่วนคนที่มีปัญญาจะเกิดจากจิตใจข้างใน เกิดจากจิตวิญญาณที่เราเรียนรู้เราพึงระลึกได้ และสิ่งต่างๆ เหล่านี้ที่เขาบอกว่าวิทยาศาสตร์ทำให้คนฉลาด แต่ปรัชญาทำให้คนเกิดปัญญา ความฉลาดจะนำมาซึ่งอำนาจและทรัพย์สิน แต่ปัญญาจะนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริงของชีวิต แล้วท่านนะครับ ต้องการอำนาจหรือต้องการความสุข ต้องการทรัพย์สินหรือต้องการความสุข เพราะฉะนั้นเราเป็นผู้กำหนดได้นะครับ เราอย่าไปหวังพึ่งวัตถุนิยมจนมากเกินไป จนกระทั่งทำให้เราเองขาดความสุขในการใช้ชีวิต จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ